กัดนะ โอ้โห โอ้โห ลื่นวะ <laughs> เหี้ยเอ้ย รอกเป็นไรวะเนี่ย เรียบร้อย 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 ตกตะลิ่งนะ เบื้องต้นรอก ไม่เป็นไร ไกด์ ดูไกด์ก่อน ไกด์ไม่แตก กระเป๋าไม่เลอะ <laughs> หงายท้องเลยอ่ะ โอ้ แล้วปลาตัวใหญ่ด้วยนะกัดเมื่อกี้นะ กระชากปึ้งไปเลยแล้วมันก็ไปคายนะ เนี่ยผมวัดเร็วมากเลยนะ โอ้ยปลาเหลี่ยมครับผมปลามันเหลี่ยม